สวัสดีครับนะครับ สวัสดี FC ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ พี่น้องก็ <coughs> เหมือนเดิมนะครับสำหรับคนทำดินปลูกอย่างผมก็นี่แหละ หาวัตถุดิบนะครับ วันนี้ก็นี่แหละผักปอดเน่าพี่น้องนะครับ ทุกเช้าทุกวันนะครับ ผมก็จะไม่กวาดใบไม้ ผมก็จะหาไอ้ พวก ผักปอดเน่าเนี่ยหญ้าเน่าอะไรประมาณนี้พี่น้องนะครับ วันนี้นะครับ FC นะครับ กาสีมาเล่า ความรู้ให้ FC พี่น้องฟังนะครับ คือ จะมาพูดเรื่องภาษีครับพี่น้อง หาที่ตั้งกล้องก่อนนะครับ พอดี นี่แหละมาถงมาทาเอามันง่ายๆเลยพี่น้องนั่งเจาะนี่แหละ นะครับ ก็จะมาคุยเรื่องภาษี นะครับ คือ จะเล่าให้พี่น้องฟังว่าที่ผมเคยเล่าให้ <coughs> โอ้ขอโทษพี่น้องไอนะครับ ช่วงนี้รู้สึกไอมากเลยนะครับ จะเล่า ให้ FC ฟังนะครับ คือ ตอนนั้นที่ผมขายของอยู่ ผมได้เล่าไปในคลิปก่อนนะว่า ผมได้จ่ายภาษีได้เสียภาษีพี่น้องเป็นจำนวนเงินที่เยอะนะครับ เกือบแสน เพราะว่า ตอนนั้นผมเข้าร่วมโครงการของรัฐนะครับ พี่น้องก็คือบัตรประชารัฐนะครับ แล้วก็ คนละครึ่ง แล้วก็รับโครงการเราไม่ทิ้งกันอะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอะไรประมาณนี้ของรัฐบาลชุดคุณลุงนะครับ ก็เลยเสียไปเกือบแสนนะพี่น้อง เสีย รวมทั้งปีอ่ะพี่น้องเพราะว่าภาษีอ่ะ รายได้ส่วนบุคคลนะครับ จะเสียครึ่งปีแรกกับครึ่งปีหลังนะครับ รวมกันนะพี่น้อง 80,000 กว่าๆนะครับ คือทำให้ผมเนี่ย ค้าขายต่อไปไม่ไหวนะครับได้อีกอย่างหนึ่งช่วงนั้นนะครับ ช่วงนั้นราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้นมากนะครับทำให้ผมเลิก กิจการขายของนะครับ และก็หันพี่น้องมาทำดินปลูกนะครับ ซึ่งนะครับ ผมก็เกิดความท้อใจนะพี่น้องนะครับว่า ทำไมนะพี่น้องคนที่อยากจะค้าขายคนที่อยากจะทำงานต้องมาเสียภาษีสูงขนาดนี้นะครับ ผมก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจนะครับ ผมก็เลยมา เฮ็ดปุ๋ยดินปลูกผมนี่แหละจำได้นะครับ แต่ว่าผมก็ยังเสียภาษีอยู่นะครับ นี่ ยังเสียอยู่พี่น้องนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ผมก็ยังมีรายได้จากการขายดินปลูก ผมก็คือบ่อยากมีปัญหานะครับ เกี่ยวกับภาษี ผมก็ยังจ่ายอยู่นะครับ เนี่ยรายผมที่ผมเสียมาตัวนี้จะเป็นภาษีรายได้ส่วนบุคคลนะครับ พี่น้องนี่ ผมเสียไปนี่ครับ ผมเสียไปอยู่ที่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ FC นี่ครับ ผมเสียอยู่ที่ ปีที่ผ่านมาจะ 1,000 นะพี่น้อง แต่มันขึ้นมา 1,237 ตรงนี้นะครับ <coughs> ก็คือว่านะครับครึ่งปีแรกนะครับของผมน่ะ ผมลืมไปเสียพี่น้องธรรมดาผมสิได้เสียปีละพันนะพี่น้องนะ ครึ่งปีครึ่งหนึ่งก็500นะครับอันนี้ผมเสียค่าปรับไปอยู่ที่237 บาทนะครับปีที่ผ่านมานะครับนี่ ก็มีรายการตามนี้แหละพี่น้องนะครับรายจ่ายของผมนะครับ คือจะเล่าให้ FC ฟังนะครับว่า จะเล่าให้ FC ฟังก็คือว่าตอนนั้นที่ผมพี่น้องนะครับตอนที่ผมขายของนะครับก็มี การเสียภาษีที่สูง นะครับผมก็เลยปรับโตพี่น้องว่าเมื่อเราโตไปยิ่งสูงมันยิ่งหนาวนะครับเราพยายามปรับตัวนะครับทิ้งความฝันตรงนั้นเมื่อก่อนผมก็เคยฝันว่าผมอยากจะเปิดร้านค้าขายที่มันใหญ่ๆพี่น้องอยากจะมีร้านที่มันโอ่อ่าอะไรประมาณนี้แหละแต่เมื่อความสามารถเรามันไม่ถึงนะครับแล้วก็ ยอดขายมันบ่ได้พี่น้องเราก็ปรับความฝันมานะครับเมื่อก่อนเสียเป็นหมื่นนะครับ <coughs> ตอนนี้เราก็ไม่มีหน้าร้านพี่น้องเสียอยู่ปีละพันนี่แหละก็พออยู่ได้นะครับปรับความฝันพี่น้องอย่าเพิ่งท้อนะครับ คือถ้ามันยิ่งโตยิ่งสูงนะพี่น้องลองถามตัวเองว่ามันใช่ไหมนะครับจุดที่เรายืนอยู่นะ มันทำให้เรามีความสุขหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีความสุขก็ถอยพี่น้องบางครั้งเนี่ยการถอยไม่ใช่ว่ามันเป็นการล้มเลิกพี่น้องมันเป็นการตั้งหลักชีวิตใหม่นะครับ ผมก็รู้สึกว่ามีความสุขกว่าตอนที่ผมขายของนะครับพี่น้องคือไม่ต้องปวดหัวกังวลเรื่องภาษีรายได้นะครับผมมีรายได้นี่แหละก็ขายแค่ดินปลูกนะครับแต่พี่น้องนะครับ FC หรือว่าท่านใดนะครับที่มีรายได้จากตรงอื่นนะครับผมบอกไปเลยพี่น้องพี่น้องต้องยื่นนะครับถ้าไม่อยากมีปัญหาหรือบางคนเนี่ยเป็นนายหน้า TikTok เนี่ย พี่น้องก็ต้องยื่นนะครับก็คือ statement นี่แหละรายได้ที่เราเขาโอนมาให้เรานี่แหละหรือว่าจะเป็นยูทูบเบอร์เป็นอะไรก็แล้วแต่พี่น้องเสียภาษีหมดนะครับอย่าไปคิดว่า เจ้าหูจักผู้นั้นผู้นี้แล้วบ่ได้เสียนะครับพี่น้องคือคุณต้องยื่นนะครับเสียไม่ได้เสียเนี่ยเดี๋ยวสรรพากรพื้นที่เขากสิแนะนำนะครับคือ ไม่อยากให้ FC ผมมีปัญหานะครับก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ คือเกี่ยวกับภาษีเนี่ยมันมีกฎหมายที่ค่อนข้างจะหนักอยู่นะพี่น้องโดนปรับอะไรนี่ก็เยอะนะครับเราอย่าไปชะล่าใจว่าเอ้ยมันบ่ต้องยื่นดอกรายได้ซ้ำนี่บ่ต้องยื่นคือเข้าไปยื่นก่อนเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเสียบ่ได้เสียจังไหนนี่เพิ่นสิแนะนำนะครับสรรพากรพื้นที่เขาจะแนะนำเองก็คือผมก็มาพูดในมุมมองที่ผมรู้เกี่ยวกับส่วนตัวผมแค่นั้นแหละนะครับก็ฝากคำเตือนให้กับ FC นะครับ ก็คืออยากให้ทุกคนน่ะเฮ็ดให้มันถูกต้องนะครับเพราะว่าโดนมานี่มันไม่คุ้มนะครับ แล้วก็ภาษีของบ้านเฮานี่มันก็หลายอย่างพี่น้องภาษีนี่เมื่อกี้ที่ผมบอกไปนี่ผมจ่ายนี่คือภาษีรายได้ส่วนบุคคล แต่ว่าถ้าภาษีของบ้านเรานี่มันเยอะพี่น้องนะครับแต่ละอย่างนี่ไม่ว่าจะเป็นภาษีที่ดินนะ ภาษีสิ่งปลูกสร้าง พวกสิ่งปลูกสร้างพวกโรงเรือนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเสียเป็นอีกแบบนึงอีกนะพี่น้องอันนี้ผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน มันหลายอย่างนะครับนี่ผมก็เล่าแค่ชีวิตผมให้พี่น้องฟังนั่นแหละนะครับแล้วก็ฝากคำเตือนไว้ จะพึ่งไปชะล่าใจครับใครที่มีรายได้อะให้เขาประเมินพี่น้องคือมันเป็นรายได้ที่พึงประเมินนะครับเดี๋ยวเขาก็จะคิดให้เราเองเสียแค่นี้ปีนึงมันไม่เยอะหรอกพี่น้องปีละพันเนี่ยผมว่ามันก็พออยู่ได้นะครับแต่ถ้าเราไม่ไปเสียแหละพี่น้องจากเงิน1,000นี่มันอาจจะเป็น 5,000 6,000 นะครับซึ่งค่อนข้างจะเยอะนะพี่น้องเนาะเงิน 5,000 6,000 พันสมัยนี้มันก็หายากนะครับแล้วก็ฝากให้ FC ผมนั่นแหละดูไว้นะพี่น้องเนาะ นะครับว่า ถ้าไปค้าขายบ่ได้คือผมว่านี่แหละผมจะไปอยากจะเปิดร้านใหญ่ๆเนี่ยผมไปไม่ได้อย่างเงี้ย คือผมก็ยอมทิ้งมานะครับยอมทิ้งความฝันตรงนั้นมาเพื่อมาตั้งหลักชีวิตใหม่นะครับแล้วก็หาอะไรที่มันเข้ากับตัวเองนะครับ คือเขาไม่ได้สร้างเรามาเพื่อสิ่งนั้นนะพี่น้องเขาอาจจะสร้างเรามาเพื่อสิ่งอื่นนะครับ แต่ อย่าท้อแค่นั้นนะครับแต่ว่าผมดีอย่างหนึ่งจะเล่าให้ FC ฟังก็คือว่า ผมดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเมื่อก่อนผมทำงานโรงงานนะครับ แล้วก็ทางโรงงานเนี่ย นะครับ FC นะครับ เขาก็จะให้ ผมทำพวกไอ้ QCC นะครับทำ TPM อย่างเงี้ยเมื่อก่อนตอนที่ผมเป็นพนักงานนะพี่น้อง มันทำให้ผมรู้สึกเบื่อหน่ายนะกิจกรรมพวกนี้นะครับ ตอนนั้นผมก็ทำอยู่ QCC นี้ผมตอนนั้นที่ผมอยู่NHK Spring ตอนนั้นผมเป็นแค่พนักงานในสัญญาจ้างพี่น้องเป็นสัญญาจ้างหรือเป็นพนักงานธรรมดาผมก็ได้ไปเรียนรู้นะครับในแนวคิดของบริษัทญี่ปุ่นนะครับ รู้สึกว่ามันดีพี่น้องนะนี่ก็เลยนำมาปรับใช้ทุกวันนี้แหละนะครับแล้วก็บริษัทสุดท้ายที่ผมอยู่โรงงานสุดท้ายก็คือ GFPT นิชิเลพี่น้องอยู่ที่อำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรี ตอนนั้นก็ทำคล้ายๆกับ QCC แต่เขาจะเรียกว่า TPM นะพี่น้องเนาะอักษรย่อนะครับแต่อย่าถามเต็มพี่น้องจำไม่ได้แล้วนะครับ ก็ทำให้ผมฝึกการเรียนรู้นะครับแล้วก็ฝึก ว่า แนวคิดนะครับพลิกแพลงชีวิตว่า มันจะไปยังไงนะครับชีวิต จริงๆแล้วก็ให้เราดูเครื่องจักรนั่นแหละพี่น้องพลิกแพลงดู เครื่องจักรว่าเราจะพัฒนายังไงให้ลดต้นทุนการผลิตเพิ่มกำลังผลิตที่มันคุ้มค่าของเขานั่นแหละนะครับก็มาใช้กับชีวิตตัวเองนี่แหละนะครับก็คือคิดอยู่ตลอดเวลาพี่น้องคิดหาความรู้ต่างๆมาปรับปรุงตัวเองนะครับแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปนะครับ คืออย่าไปสนใจคำที่คนข้างๆเขาพูดนะพี่น้องนะครับคนแถวบ้านเราก็พูดว่า จังสันจังสี่ ค้าขายมันไปบ่ได้มันมีแต่ทุกข์ไปหนาจังซี่นะครับมีแต่ อะไรล่ะเขาจะว่าให้เราว่าเรา ไม่ประสบความสำเร็จสักที อันนั้นมันในมุมมองชีวิตของเขาพี่น้อง เราจะมาใช้กับชีวิตเรามันไม่ได้นะครับ คือคนคนหนึ่งนะพี่น้อง มันจะทำสำเร็จเหมือนกันทุกคนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้พี่น้อง คนร้อยคนพันคนเนี่ย นะครับ จะสำเร็จอยู่แค่ไม่กี่คนหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้สร้างเรามาเพื่อสิ่งที่ว่า ให้มันเหมือนเหมือนกันนะพี่น้องอย่าท้อแล้วกันนะครับ เอาฝากไว้พี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละนะครับ สำหรับการเสียภาษีก็อย่าลืมพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะโดนค่าปรับอย่าลืมไปนะครับ พี่น้องเอ้ยนะครับ ใครที่มีรายได้อยู่ก็ไปยื่นนะครับ ผมอาจจะพูดในแบบบ้านๆนะพี่น้องเนาะนะครับ ฝาก FC ด้วยนะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานี่แหละนะครับนะ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ